ອົດເອົາ ແຕ່ວ່າໃຫ້ລູກເມຍກິນ ຢ້ານມັນໝົດ.
ເອົ້າ ຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນ. ສະບາຍດີເດີ ມື້ນີ້ເນາະ ເບິດທຸກຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ກໍຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າຊ່ອງສາວນວນຊວນຊື່ນເນາະ. ກະມື້ນີ້ກະສາວນວນກໍໄດ້ເດີນທາງມາຫາພໍ່ເຖົ້າພອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະທີມງານກໍມາສອງຄົນກັບບ່າວແອ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍໄດ້ ເພິ່ນກໍຢຸດດຳໄຮ່ດຳນາ ສະຫຼະເວລາມາກັບສາວນວນເນາະ ເພາະວ່າຫຼາຍທີມງານກໍຍາກດຳໄຮ່ດຳນາ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. <laughs> ປົກກະຕິສາວນວນກໍເດີນທາງຄົນດຽວຢູ່ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ກະໝູ່ເພື່ອນເພິ່ນກໍຍາກດຳໄຮ່ດຳນາເນາະ. ກະສາວນວນກໍໄດ້ມາຮອດເຮືອນເພິ່ນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກະມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນເນາະ ກໍໄດ້ຝາກເງິນມາຈຳນວນໜຶ່ງ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກໍໄດ້ມາໃຫ້ທາງພໍ່ເຖົ້າເພິ່ນເລີຍເນາະ. ກໍມີແນວຢູ່ແນວກິນນຳແດ່ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍໂອເຄ ໄປຮັບຊົມສາວນວນເລີຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ສາວນວນຈັດຕຽມຂອງຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກໍສາວນວນກໍຈະໄປມອບໃຫ້ກັບຄອບຄົວເພິ່ນເລີຍເນາະ. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ຢູ່ເຮືອນພໍດີເນາະມື້ນີ້ເນາະ.
ຈ້າ.
ບໍ່ໄດ້ໄປທາງໃດບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ ຝົນບໍ່ໄດ້ຕົກ ບໍ່ໄດ້ໄປດຳນາ.
ໂອ້ຍ ໂດຍ ໂດຍ ຫຍັບມາໃກ້ໆນີ້ກໍໄດ້ພໍ່ເອີຍ. ກະມື້ນີ້ກະສາວນວນກະໄດ້ເອົາເຄື່ອງມາມອບໃຫ້ກັບຄອບຄົວເພິ່ນ ກະມີຢູ່ເຂົ້າສອບໜຶ່ງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມີ ແລ້ວກະໄຂ່ ແລ້ວກະເກືອ ແປ້ງນົວ ພິກເດີພໍ່ເດີ.
ຈ້າ.
ໂດຍ ດີມົກດີໃຈຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້?
ໂອ້ ດີມົກດີໃຈແລ້ວ.
ມາກະທັນຫັນຄືວ່າຫັ້ນແຫຼະ ເລີຍເນາະ. ເພິ່ນກໍເປັນແມ່ລູກອ່ອນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ວ່າມັນທຸກຍາກເອີຍ ແມ່ນທຳມະດາ.
ອັນ ຖືວ່າພັກຜ່ອນບໍ່ມື້ນີ້ ຄືວ່າແນວໃດ?
ພັກຜ່ອນແລ້ວ ມັນມີໃຜຈ້າງ ມັນກໍຊິເຮັດຖຽງນີ້ ເກາະເສຍມັນອອກ.
ໂອ້ ເກາະເສຍອັນທາງໜ້າບໍ່?
ຈ້າ.
ໂອ້ ພໍໄດ້ນັ່ງຊົນເຢັນເນາະ.
ຈ້າ.
ຄືວ່າໄດ້ຢູ່ໃນມັນກໍແຄບເນາະ.
ແຄບນີ້ແຫຼະ ບໍ່ມີບ່ອນ
ມັນກໍຮ້ອນເນາະ.
ເຊົ້ານີ້ກໍພາກັນເຮັດນີ້ ປຸບປັບປຸບປັບ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ອາຫານໃສ່ອູ.
ໂດຍ.
ເຮັດບ່ອນດັງໄຟແດ່.
ໂດຍ ກິນນ້ຳໃສແຫຼະພໍ່?
ກິນນ້ຳສ້າງ.
ນ້ຳ ຮະ?
ນ້ຳສ້າງທຳມະດານີ້.
ນ້ຳສ້າງຂຸດເອົາບໍ່?
ບໍ່ແຫຼະ ນ້ຳຈຸກລຸກຈຸລິກ.
ເອົ້າ ນ້ຳແບບຄ້າງນ້ຳຜອກນ້ຳພົນນີ້.
ເຈົ້າ.
ເອົ້າ ຄືກິນແບບນັ້ນຊະ?
ມັນບໍ່ມີນ້ຳກິນ.
ໂອ້ ມັນແບບວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຈາະນ້ຳບາດານເນາະ. ກິນນ້ຳບາດານກໍໄດ້ແລ້ວແຖວນີ້ເນາະ.
ໄດ້ ຄັນມີ ມັນບໍ່ມີ.
ໂດຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າຂຸດເອົາເປັນນ້ຳສອກນ້ຳສ້າງແບບຖາວອນ ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ມັນເປັນໂຊກນ້ຳໂຕນແລ້ວກໍມັນ
ມັນໃສແຫຼະ ຕັກເອົາ
ຕັກເອົາກິນ.
ໂອ້ຍ มันบ่สกปรกบ่
ชาวบ่ปีกินไปนี่แหละมันบ่มี
อ๋อมันเป็นน้ำแบบใดมาจากป่าจากหยังเนาะ ผู้ลางคนก็บ่มีห้องน้ำก็ถ่ายไปทุกทีได้บ่
ตัวที่แล้วขุดคุมเลย
โอ้
เขาละยะบาดคำ
โดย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 
ขุดคุมเอา
ขุดคุมเอาเนาะ
จ้ะ
ลูกสาวเพิ่นนอนแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ กำลังนอนฝั่งหนึ่ง <laughs> นอนแต่เช้าเนาะ
อันแต่เช้าอยู่แต่ว่าเจ้าน่ะก็ตื่นแล้วนั่นน่ะบ่ได้หึงแล้ว
โดย
คันเขาจ้างดำนาก็บ่ได้อยู่แล้วอุ้มลูกผูกมาไปแล้ว
เออเอาไปนำเนาะ
ไปนำบ่ไปมีไปเอา
ไปนั่งผูกเปผูกกผมแหละ
โอ้อยู่เอาไว้ต้นไม้ต้นตอก
หาผูกตามห่ม
เออ
โอ
คือ้แบบนี้ก็ผูกไว้นี่ก็
บ่มียุงบ่
มีบ่มีดอก
บ่มีแล้วกลางเว้นกลางคืนบ่เว้าแล้วมันวุ่นแล้ว
โดย
เฮ็ดอะไร
ปะไว้แล้วก็พ่อแม่ไปดำนา
อืม
วันหนึ่งเท่าไรจ้างเขตนี้
50
50,000เนาะทั้งลกทั้งดำบ่
ทั้งโลกทั้งหากวันละพันอันนั้นมัดละพัน
โอ้ วันละพันเนาะ โอ้ แต่ผู้ลกก็ต่างหากผู้ดำก็ต่างหากเนาะ
จ้า
โอ้โดยโดยโดย
ก็เทินไปบ่ได้ไปเวียกเลย เฮ็ด บ่ได้อยู่นี่นะคนนึง
บ่ได้อยู่เนาะ
จ้ามื้อชื่อนี่ไปหาหน่อไม้
ว่าอยู่ยันบ่ได้กินโดย
บ่มีแนวกิน
ก็เป็นเสื้อผ้าก็มีอยู่แต่ว่ายังบ่ได้เอามาให้เด้อเอาไปเป็นมื้อหน้าเนาะ
จ้าจ้า จ้า
เพราะว่ามันโหลดเต็มแล้วมื้อนี้ก็ได้เบาแอเพิ่นมาช่วย <laughs> มาละมื้อนี้
จ้า
โดย ก็มานำกัน
ขอบมกขอบใจ
โดย
ลูกเอ้ย
ก็
ให้อายุมั่นคนยืนให้ลาภให้รวยโชคมานไปมื้อหน้าอีก
คือว่าได้โดย โดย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 
ได้กินย้อนแล้ว
โดยก็ให้ทั้งพ่อแต่ทางน้าสาวอันอวยพรให้ทางน้องบอยเนาะน้องบอยแล้วก็น้าอยู่ที่ประเทศไทยก็เป็นวันเกิดเพิ่นเนาะ
บ่ว่า
โดยก็อวยพรให้ทางเพิ่นแน่เนาะ
โดย
โดย ให้พ่ออวยพรให้เพิ่นเลย
ขอโทษเด้อขออวยพรนำเอื้อยผู้มาช่วยเหลือ
<laughs> น้องบอย น้องบอย
ทางบายให้แล้วที่มาช่วยเหลือให้โชคให้มาน
โดย โดยโดย
ให้อยู่มั่นคนยืนร่ำรวยไปมื้อหน้าเด้อ
โดยโดย
ให้หังมีไปมื้อหน้าอีก
โดย
น้อยนี่ก็ได้กินย้อนแล้วก็บ่มาดยาทาน
โดย
ให้เพิ่นถึกเลขตลอดเลย
โดย <laughs> สาธุนำเพิ่นเนาะ
เด้อ
โดย
อยู่ดีมีแฮงแล้ว ขอบมกขอบใจดีใจแล้วทั้งลูก
โดย
บ่ติบ่เตียนแล้วซำนี้
โดย
ชำนาพาควรแล้ว
กินข้าวกับหยังพอมื้อนี้
โอ้
บ่มี
มีแล้วกินตำบักทั่ว
ทั่ว
กิน
ก็เจ้ามาขายวานนี้มัด5,000เชื่อเอา
โอ้
เงินดำนาหั่นแหละ บ่เชื่อมันจะกินไปจังบ่มีนึกหานี่
แบบตลาดน้อยเขาเพิ่นมาขายบ่
บ่มีนี่ตามทุ่งนาเขานี่เลย
บ่มีบ่ โอ้แบบเพิ่นปลูกตามทุ่งนา
เขามีดินดานแล้วเขาไถแล้วเขาปลูก
โดยโดยโดย
อันนี้จะปลูกมันอยู่ดินเพิ่นนี่จะเพิ่นจะไล่หนี้เมื่อใดนะยังบ่ฮู้
อยากปลูกแต่ว่ามันบ่เป็นดินเฮาถาวรเนาะ
จ้ะ
ดินเขา
สมมุติว่าปลูก
นี่ก็ปลูกเบี้ยมะฮุ่งอะไรติด
แล้วบัด โดย ເພາະວ່າເພິ່ນໄລ່ບັດຢ້ານວ່າເອົາເຄື່ອງປູກໄປບໍ່ໄດ້ເນາະ.
ປູກບໍ່ໄດ້ ປູກອີກ ປູກໝົດ ຕິດໝົດແລ້ວເດ້.
ມັນກະເປັນດົງເປັນປ່າເນາະ ກໍຊິງາມຢູ່ເຂດນີ້ກໍໄດ້.
ໂອ້ ຄັນເປັນດິນເອງນີ້ກໍຊິຂຸດຫຼຽນບາດ ຊິເຮັດຮົ້ວຄັກໆ ເຫັນຫຼັກກໍຕັດມາເລື້ອຍໆນະ ໄປຂຸດນາໃຫ້ເຂົາ.
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໜຶ່ງ.
ບໍ່ໄດ້ຢູ່ເນາະ.
ເຈົ້າ. ນີ້ກໍຝົນຕົກນີ້ກໍຊິໄປດຳນາ ຄັນເຂົາຈ້າງ ຄັນເຂົາບໍ່ໄດ້ຈ້າງນີ້ກໍຊິຢູ່.
ແປວ່ານ້ຳເຂົາເບິດແລ້ວເນາະ.
ໝົດແລ້ວ ບໍ່ມີ.
ທາງນີ້ບໍ່ໄດ້ຕົກບໍ່?
ບໍ່.
ເອົ້າ ຄືວ່າຈັ່ງຊັ້ນ ສອງສາມມື້ມານີ້ໄດ໋.
ເຈົ້າ ບໍ່ໄດ້ຕົກ.
ຕົກແຕ່ພ້ອມກັນພຸ້ນຈັກຊະ.
ເຈົ້າ ແມ່ນລະ ອັນນັ້ນນະ.
ແຖວນີ້ກໍຢາກແລ້ວແລ້ວເນາະ.
ແຖວນີ້ກໍຍັງຢູ່ແລ້ວ ນັ້ນກໍຍັງ ຍັງໝົດນະ ຈ່າຍນີ້ນະ.
ໂດຍ
ຢູ່ພຸ້ນກໍຍັງຫຼາຍ.
ບ່າວໄຊເພິ່ນເອົາຫຍັງສາມາຝາກພໍ່ມື້ວານນີ້ບໍ່?
ເອົາຜ້າຫົ່ມຜືນໜຶ່ງ ແລ້ວກໍພວກນ້ຳ ໝໍ້
ຫຼາຍຢ່າງຢູ່ເນາະ. ໂດຍ <laughs> ອູ່ນ້ອງນ້ອຍ. ພໍໄດ້ໃຫ້ເພິ່ນນອນເນາະ.
ຈ້າ.
ເອົາ ກໍໄດ້ທີມງານມາຊ່ວຍກໍຊິໄດ້ຄົບຢູ່ດອກເນາະພໍ່ເນາະ.
ຈ້າ. ສາທຸ.
ອັນເຂົ້າເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເອົາມາໃຫ້ບໍ່ວານນີ້?
ບໍ່ ເພິ່ນວ່າມາຍາກ ມັນຫຼາຍແນວແລ້ວກໍ
ມັນຍາກ ມາຍາກ.
ພຸ້ນລະ ມື້ອື່ນພຸ້ນລະ
ໄວ້ມື້ວັນໃໝ່ເນາະ. ກໍດີແລ້ວລະພໍ່ເອີຍ.
ສິ້ນກໍມາໃຫ້ເມຍແດ່ຜືນໜຶ່ງ.
ໂດຍ.
ເສື້ອກໍສີ່ໂຕ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນມາໃຫ້ ນັ້ນແຫຼະ ຂອບໃຈ
ພໍໄດ້ໃຊ້ເນາະ.
ຈ້າ.
ພໍໃຊ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ນ້ອງຫົວແລ້ວຫົວບໍ່ມີ.
ໂດຍ.
ຊິບໍ່ມີເຕາະເມຍນະ.
ໂອ້
ບໍ່ມີຄົບແລ້ວ.
ບໍ່ມີກະເຕາະສະບູໃຊ່ບໍ່? ໂອ້ ຢາກໄດ້ເຕາະສະບູ.
ຈະເພິ່ນເລີຍ. ໂອ້ ໃຈ ບໍ່ໄດ້ຮຽນບໍ່?
ໂດຍ. ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ເພິ່ນກໍລະດັບເພິ່ນສູງກວ່າເຮົາ ໂດຍເພິ່ນແຫຼະ ເພິ່ນເປັນເຈົ້າເປັນນາຍ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເຮັດແນວໃດເຮົາຮຽນພໍຊ່ຳນີ້ແຫຼະ ເຮົາບໍ່ຈັກເງິນບໍ່ຈັກຄຳບໍ່ເລື່ອງເມຍ.
ບໍ່ ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ຈັກສິບຈັກຊາວບໍ່?
ບໍ່ແລ້ວ.
ໂອ້ ມີແຕ່ຜົວເນາະ.
ໜຶ່ງ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ເກົ້າ.
ໂອ້
ຫົວຂວັນເມຍເລີຍເດ້.
ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ພໍ່ເດັກກໍບ້ານຫູ ບ້ານຫູທັງໝົດແຫຼະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ດີໃຈໄດ້ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ເຂົ້າເປັນສອບແລ້ວເນາະ ກິນເຫິງແລ້ວເນາະພໍ່ເນາະ. ໂດຍ <laughs> ກໍມີທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ. ໂດຍ. ກໍເຂົ້າກໍຊື້ກິນຢູ່ບໍ່ ແຕ່ຊ່ວງລູກເອົາມາໃຫ້ເບິດແລ້ວບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ຊື້ເລີຍ ຍັງ.
ໂອ້ ຍັງແຕ່ກິນຕໍ່ເລີຍເນາະ.
ເຈົ້າ. ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກິນນີ້ ເຂົ້າເຊົ້າບໍ່ໄດ້ກິນ.
ເອົ້າ ເຂົ້າເຊົ້າຄືວ່າບໍ່ໄດ້ກິນ?
ບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວ อดเอาแต่ว่าให้ลูกเมียกินยานมันหมด
เอ้าคือว่าจั่งซั้นบ่อดแหละ
อดเลย
โอ้กินกาแฟบ่หรือว่าใด
อด กาแฟก็บ่ได้กินเอาใส่บ่มีกาแฟ
โอ้โดยๆ
กินน้ำสูบยา
ตั้งบ่กินเนาะ โอ
ไป้ดำนาเขาก็พุ่นละจนเขาเลิกดำพุ่นละจะได้กิน
เที่ยง
จ้า
โอ้12 โมงเนาะ
กินแต่มื้อหนึ่งสองคาบ
โอ้โดยๆๆ
โอ้ก็กินแบบนั้นก็มันบ่เฮิงเลย
โอ้โดยก็โอเคเนาะพ่อเนาะทางเราก็สิได้ขอตัวกลับก่อนก็เงินที่เหลือก็สิให้พ่อพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเด้อ
มันยาก จ้า สาธุ
ก็เป็นเงินทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นหั้นล่ะ
จ้า
ก็สิให้พ่อพอได้ ซื้อแนวอยู่ในกินเนาะให้ลูกให้เมียเนาะ
จ้า
โอ้ยจำนวนเงินก็50เอาพ่ออะ พอได้ซื้อกินเนาะ
ขอบใจขอบใจ
โดย ก็โอเคเนาะทางเรา
จ้า
ทางลูกสิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อ
โดย
สบายดี
เออ
โดย สาวนวลก็ได้มากับบ่แอเนาะบ่แอเนาะ
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็
โดยก็ ทางสาวบัวเพิ่นก็บ่ได้มานำเนาะ
โดย
ยากนำไร่นำนาพ่อแม่พี่น้อง
โดย
ก็มื้อนี้ก็บ่แอเพิ่นก็ได้อาสามาช่วยเป็นภาระนี่แหละของสาวนวลเนาะเพราะว่าหน้าที่การงานสาวนวลยังบ่แล้วเนาะก็หลายวันแล้ว
โดย
หลังจากที่ว่าน้าเพิ่นส่งเงินมาให้มาช่วยครอบครัวทางพ่อพรเนาะก็มื้อนี้ก็ เฮาก็ได้มีโอกาสก็ได้พากันมาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็ให้ค่าน้ำมันรถน้ำมันเรือพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เป็นทีมงานเฮาก็คือบ่อแอแล้วก็สาบัวเนาะ
โดย
แล้วก็อันแบบเพิ่นส่งเสริมอัน
ค่าน้ำมันรถเนาะ <laughs> ค่าน้ำมันรถบางทีก็แบบพอได้เติมน้ำมันไปต่อ
หน้าที่การงานแม่ โดย เพิ่นก็ให้กำลังใจว่าสู้ๆต่อเนาะให้ทางทีมงานเฮาสู้ๆต่อแล้วก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
โดย โดย
ก็มื้อนี้2-3วันผ่านมานี่เนาะก็เป็นวันเกิดของลูกชายเพิ่นเนาะ
โดย
ก็เพิ่นก็ได้ มีน้ำมกน้ำใจแล้วก็ ให้ทางทีมงานเฮาพอได้ซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ โดยก็จำนวนเงินก็100,000ก็สำนวนก็สิมอบให้บ่าวแอเลยเนาะ
โอเค โดยขอบใจทั้งสาวนวลหลายๆพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ทั้งไอ้
โดย โดย
ผู้ใหญ่ใจบุญแล้วก็ทั้งไอ้ลูกชาย
น้องบอย
ไอ้ทั้งลูกชายผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นแล้วก็ทั้งน้องบอยเนาะพี่น้องเนาะก็
โดยโดย
พ่อแม่ก็ จะเอาเงินนี่ไว้เติมน้ำมันเนาะสาวนวลเนาะไว้ไปถ่ายงานมือใหม่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็
โดย โดย
ดีมกดีใจหลายแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณเพิ่นเนาะก็ขอให้เพิ่นร่ำรวยร่ำรวยก็ขออายุมั่นขวัญยืนเด้อทางน้องบอยเนาะ
โดย โดย
โดยโอเคขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยโดย
โดย
ก็เช่นกันเนาะสาวนวลก็ดีมกดีใจที่ว่าเพิ่นมีน้ำมกน้ำใจให้ทางทีมงานเฮาเนาะ
โดย
โดยก็ขอขอบมกขอบใจทางเพิ่นได้ได้พ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะบ่แอเนาะ
โดย
โดยก็ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็ดีมกดีใจนำเพิ่นเนาะที่ว่ามี ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเข้ามาอยู่ตลอดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็บ่ขาดสาย ก็ทีมงานเฮาก็หลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้อง อาจจะเป็นบ่าวแอแน่เนาะ บ่าวไซ แล้วก็สาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ของน้าอยู่ที่ประเทศไทยเนาะ ก็เพิ่นก็ได้สงสารเมตตาครอบครัวทางพ่อพรเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้โอนเงินจำนวนหนึ่งมาให้ทางสาวนวลเนาะ ก็เป็นค่าน้ำหมกน้ำมันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็เพิ่นก็แยกจำนวนเงินก็ 5,000 บาทพ่อแม่พี่น้อง ก็แยกค่าน้ำหมกน้ำมัน ค่าทีมงานของไทยเฮาเนาะ ที่ได้มานำกันนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็เพิ่นก็ช่วยช่อง สนับสนุนช่องรายการทางสาวนวล บ่าวแอ แล้วก็สาวบัวเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็สาวบัวเพิ่นก็คาลำไฮ่ลำนาพ่อแม่พี่น้อง อาจจะเป็นมื้อหน้าสิได้ให้เพิ่นค่าน้ำหมกน้ำมันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กะทางที่ดีก็สาวนวลก็ขอขอบมกขอบใจน้าได้ แล้วก็น้องบอยเนาะ ก็ขอให้น้องบอยกับน้าจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขกายสบายใจเนาะ อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บก็อย่าให้ได้ ความไข้ก็อย่าให้มีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความปรารถนาเนาะ ให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ให้เจริญเจริญเนาะ สาธุ ขอวันเกิดของเพิ่นก็สมความปรารถนาของเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์ ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนวลได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็วันนี้ก็สาวนวลก็ขอขอบมกขอบใจทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปสาวนวลเนาะ ก็ขอให้ทุกๆท่านก็จงมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้สาวนวลก็สิได้ขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สาวนวลก็ได้มาสองคนกับบ่าวแอมื้อนี้ก็เนาะ ไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี